สวัสดีค่ะ วันนี้เจ๊หมูมาแจกสูตรยำหูหมู เมนูยำแซ่บๆเคี้ยวมันกรุบกรับ แบบเด้งสู้ฟันกันไปเลยจ้ะ จะทำเป็นกับแกล้มก็เลิศกินกับข้าวก็อร่อย เวลานี้เจ๊ขอแนะนำเลยนะ จะทำขายก็กำไรดี รออะไรล่ะ มาจดสูตรกันจ้าแม่ โดยเราจะเริ่มจากการหั่นขึ้นฉ่ายเป็นท่อนประมาณหนึ่งนิ้ว หั่นหอมใหญ่ หั่นมะเขือเทศให้เป็นเส้น โดยเราจะเริ่มจากการตัดขั้วของมะเขือเทศออก จากนั้นหั่นให้เป็นเส้นตามต้องการได้เลยจ้ะ หั่นมะนาวเป็นซีกเตรียมเอาไว้ก่อน หั่นหูหมู อันนี้ขนาดตามชอบได้เลยนะ ใครชอบชิ้นเล็กชิ้นใหญ่เอาตามที่แม่ๆสะดวกเลยจ้ะ ต่อมาทำน้ำยำกันค่ะ เริ่มจากนำน้ำตาลปี๊บใส่ลงในชามผสม ตามด้วยน้ำปลา มะนาว คนให้ส่วนผสมเข้ากันดี พอน้ำตาลละลายดีแล้วก็ตามด้วยพริกแดง หูหมู หอมใหญ่ ขึ้นฉ่าย มะเขือเทศ และก็คลุกเคล้าส่วนผสมให้เข้ากันอีกรอบได้เลยจ้ะ โอ้โห น่ากินมากเลยแม่ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เมนูยำหูหมู ทำเป็นกับแกล้มก็เลิศไม่ไหว เปรี้ยวหวานเค็มเผ็ดครบทุกรสชาติ อย่าลืมแชร์สูตรและบอกต่อความอร่อยกันด้วยนะสาว ไปจ้ะ จ่ายตลาดซื้อของมาทำแบบยั่วๆกันค่ะ
ใครสนใจสินค้าเจ๊หมูทั้งจับยวน ผัดไทยและขนมจีนหมูหิว ทัก inbox เพจหรือ add ไลน์ ไอ ดี แอทหมูหิวมาได้เลย เจ๊หมูรับสมัครตัวแทนด้วยนะจ๊ะ